ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ที่พามาซ่อม ที่ใส่แว่นตาในรถไทรทันหรือว่าปาเจโร่นะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนพอปัญหานี่นะครับนี่ ก็คือมันมันบ่ล็อกนะครับ เอาปิดไปได้มันก็บ่ล็อกนะเดี๋ยวเราสิมาลองแกะเลยครับ กะสิเห็นมองนี้นะครับเป็นนี่ซองมึง มันที่มี น็อตนะครับตัวหนึ่ง ก็ใส่ไขควงแฉกนะหมุนออกนะฮะ หมุนออกกระทวนเข็มนาฬิกาครับ น็อตหนึ่งโตนะเก็บไว้เดี๋ยวมันสิลืมเด้ เก็บไว้ บานมันสิมีตัวนี้หมองหนึ่งนี่ครับ หมองไฟแบบนี้มันสิมีน็อตทั้งหมดสามตัว นะฮะ เขาก็ใส่ไขควงแปร นะฮะไขควงแปรไขควง แบนนะคอยงัดออกมา มันก็จะมีร่องอยู่นี่ครับ งัดออก แต่เขาบ่อยากให้มันเป็นห้อยเขาก็ อ่านี่ พวกพลาสติกพวกหยังก็ได้ฮะ ค่อยๆงัด ไปมองกลางนะครับมันจะมีหูกะ งัดงัด งัดแล้วก็ดึงลงมานะครับมันก็สิหลุดนี่นี่เนาะ ก็ตอนนี้ก็มาแล้วครับนี่ ก็ออกมาแล้วครับก็สิเป็นประมาณนี้ เออ ก็จะมีเดือยในมองนี้ สี่เดือยนะครับมองนี่มองห้องแง นะฮะก็งัด งัดก็ ใส่แห้งหลายเติบอยู่นะแต่ก็ระมัดระวังเอาครับ อ่า นี่ก็สิมีน็อต เห็นมั้ยหูน็อต นิ่งๆนะ นี่ฮะน็อต มอง เบิ่งในจอ ก็ออกมาแล้ว ก็จะมี สายไฟนะครับเป็นปลั๊ก ปลั๊กเสียบ เขาก็ดึงออกครับ เนี่ย นี่ครับ กระบีบมันที่มีเดือยนะ นี่ครับบีบ กดมองนี้ลงนะฮะก็ดึงออก เราก็มาเบิ่งว่ามันพังย้อนเอียง เอาครับพี่น้องครับกะหูต้นตอสาเหตุมันแหละครับสาเหตุที่ว่ามันล็อกบ่อยู่มันเกิดจากตัวนี้ครับ มันที่มีเดือย เดือยตัวนี้ เห็นบ่เอากันเบิ่งด้านนี้ครับมาปีนมาเบิ่ง กดมานมลงมานี่ ข้างในเห็นบ่ นี่มันจะมีหู้ตัวนี้ครับหู้น้อยๆนะ ก่อนหน้านี้มันคือสิมีอันนี้ มีเหล็กเสียบอยู่นะครับ เฮาก็สิทำการตัดเหล็กเสียบนะฮะเหล็กก็คาดว่ายาวประมาณจัก ครึ่งเส้นนะ นะครับยัดลงไปในหู้แล้วก็หยอดกาวนะครับ เดี๋ยวสิไปหาเหล็กมานะครับนี่แหละครับเหล็กก็หาจากลวด ไม้แขวนเสื้อนะครับเนี่ยประมาณนี้ เฮาก็มาตัด ผมสิตัดประมาณ ได้แล้วเราก็สิลองขีบซุบลงไปในหั่นมันครับ เนี่ยต้องมีคีมปากแหลมนะครับ อืม โอ้ เราก็ดันมันมาคีบเข้าไป ที่มีหู นี่ครับพี่น้องครับหลังจากเข้าเอาเหล็กเข้าไปซุบในหูนั่นแหละครับ ก็ให้มันพอประมาณนี่แหละครับประมาณสองมิลสามมิลเด้อครับเด้ออย่าให้มันยาวแห้ง ถ้ามันยาวแห้งมันสิมาตำพลาสติกตัวนี้ครับนี่เห็นบ่ข้างๆอยู่ทางซ้าย นะครับ แล้วนะมันสิมาตำ นี่ครับนี่ นี่คันเฮาเฮ็ดยาวแห้งมันสิมาตำแล้วมันสิเข้าบ่ได้ อ่าลวดก็เป็นลวด ราวตากผ้านะครับเส้นน้อยๆเด้อนะครับ คัน คันอยากดีกับบักลวดอันนี้พอดีเลย บักกิ๊บ กิ๊บอันนี้ หนีบหนังสือนะนะหนีบกระดาษนะครับอ่า ตัวนี้ลวดหนีบเสื้อผ้ามันสิใหญ่แน่นะครับก็เอาปลายมันนั่นแหละไปฝนให้มันเป็นหน่อยๆเลี้ยวๆนะครับแล้วก็ยัดเข้าในหูมันนะก่อนสิยัดนี่ให้พี่น้องนะครับเอากาวตาช้างหยอดลงหูก่อนนะครับ หยอดลงหูแล้วก็เอา คีมนะคีมขีบลวดเข้าไปแล้วก็ซุบลงหู นะครับมันก็สิได้นะ หลังจากนั้นก็สิล็อกอยู่แล้วครับ ปึ๊บนะเห็นว่าอยู่เลยเด้ตะกี้มาอยู่กดมันก็ออกนะครับ นะ กด ออกครับนะ คำเตือนเด้อพี่น้องอย่า อย่ามาปลดหมองนี้นะครับผมไปปลดหมองนี้เบิ่งนะ มันเอาเข้ายากอยู่เด้ แล้วก็อย่าพยายามมาปลดตัวนี้ออกนะครับ ปลดแล้วเบิ่งคือเอาใส่ยากครับเดือยตัวนี้เพื่อเอาตัวนี้ออก นะครับ ยามนั้นมันที่ประกอบเขาขึ้นยากเนี่ย อ่าเขาบ่ต้องปลดออกนะครับ อาศัยใส่คีมปากแหลมนะคาบเข้าไป มองช่องสี่เหลี่ยมมองนี่นะครับคาบเข้าไปแล้วก็หมุนมันลงมาแล้วก็ซุบลงไป ซุบลงไปแล้วก็กาวตาสร้างหยอดนะครับ ตัดประมาณตัดประมาณครึ่งเส้นนะครับ ศูนย์จุดห้า มันลงหูไปก็ให้มันโผล่อยู่ประมาณสองมิลสามมิลนะครับนะ ก็เรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็สิไปติดตั้งขึ้นคือเก่าเนาะนะครับแกะมาแนวใดก็ เอาเขาขึ้นแบบนั้นแหละครับเอา ลองมึงครับนะไปเปลี่ยนไปซื้อก็หลายบาทเนาะพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับ แชร์ไปเด้อนะแชร์ไปเพื่อพี่น้องเพิ่นประสบปัญหาคือกันให้เพิ่นได้แก้ได้ไขคือกันนะครับ คันมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม